ไอ้ยังเหรอไปย่างมาไปย่างมาหลายตีละ
ไปทำหลายที่แล้วคือ
ไปทำหลายตีแล้วครับมาหายสักเตือปี้ขอเฮ้ยต้องมาฮับกันเถอะครับได้เดี๋ยวลองวิชาผมดูว่าวิชาผมจะสามารถทำให้ปัญหาของไอ้น้องคนนี้นะครับ สวัสดี FC ครับผม วันนี้นะครับเรามีคำสั่งพิเศษนะครับจาก FC เขาบอกว่าพี่ต้อมช่วยมารับรถผมทีเถอะพี่ผมเอาไปซ่อมหลายที่แล้วมันไม่จบ นะครับเป็นรถตัว KLX นะครับแกบอกว่าพี่ต้อมผมเอามาทำมาหลายที่แล้วพี่ <laughs> มันไม่จบสักทีพี่รอบนี้ผมขอให้พี่ต้อมมารับรถผมด้วยครับโอเคก็มาวันนี้ก็ลุยเดี่ยวไปเลยนะครับตอนนี้ต้อมกระชดำก็นัดกับลูกค้านะครับ FC ผมอะที่เขาติดตามผมอะครับ นัดกับลูกค้าไว้ก่อน 8:20 ผมจะต้องมาถึงบ้านแก เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปบ้านแกครับไปดูรถ เราจะไปดูรถครับว่าสภาพรถมันเป็นยังไงมันเกิดปัญหาอะไรนะครับที่แกบอกว่าทำไม่จบผมทำมาหลายร้านแล้วพี่มันไม่จบสักทีครับยินดีครับผม ไปเข้าไปได้เลยครับ เลี้ยวมาแล้วนะครับผมตอนนี้ เสื้อแดงๆอยู่ข้างหน้าผมคิดว่าจะใช่แล้วครับเจ้าของรถนะครับบอกพี่ต้อมมารับรถผมดีพี่มันทำไม่จบผมยกไปทำหลายร้านแล้วมันไม่จบพี่ รอบนี้บอกว่าขอให้ผมนะครับเดินทางมารับรถด้วยตัวเองเลย TKD ENDURO THAILAND ทำการรับงานครับ แล้วจะมาดูซิว่ารถคันนี้มันเกิดอะไรขึ้น มาเราจะมาจอดตรงนี้กันก่อน จะสวัสดีก่อน สวัสดีครับสวัสดีรถจอดไหน อ่ะโอเคปะเดี๋ยวเราเอารถจอดก่อน ปะเดี๋ยวเราจะไปดูรถครับรถเป็นอะไร อึ๊บ TKD ENDURO THAILAND ครับรับงานอีกหนึ่งงานมาสวัสดีครับอย่าไปทางไกลน้อง อ๋อ CRF กะ
ครับ
ไอ้กะดีว่าตัว KLX มันเป็นอย่างน้องบอกไอ้หรอ
อ๋อมันดังอ่ะมันขี่แล้วมันดังตรงช่วงเนี่ยครับ
อ๋อข้างในมั้งอ๋ออ่ะต้องไอ้เอาไปก่อนไอ้ไปเช็คก่อนเนาะ
ครับ ดังจุด
เนาะ อาการมันมันนี่ก่อนบางก่อนอาการอู้เมืองหนึ่งก่อนเนาะก็บอกว่าเวลาขี่มันดังช่วงตั้งหน้า
ครับ
นะครับมันดังชุดหน้านี่นะครับ
ครับ
มันจะดังมันดังชุดเกียร์เวลาขี่เดี๋ยวเวลามันขี่นี่คือปกติ
ครับแต่เวลาบีบคาดเนี่ยครับแล้วมันก็จะดังแบบแคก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 เนี่ย
โอเคแต่ไม่มีปัญหาครับก็เดี๋ยวผมจะรับรถคันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อทำการไล่ระบบก่อนนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวได้เรื่องนี้เดี๋ยวต้องบอกตัวเนาะ
ได้ครับ
โอเคครับก็ทำงานนะครับทำการรับงานหนึ่งงานนะครับสำหรับแก้ปัญหา CRF แกบอกว่า ไอ้ยังเหรอไปย่างมา ไปย่างมาหลายตีละ
ไปทำหลายที่แล้วคือ
ไปทำหลายตีแล้วครับมาหายสักเตือปี้ขอเฮ้ยต้องมาฮับกันเถอะครับได้เดี๋ยวลองวิชาผมดูว่าวิชาผมจะสามารถทำให้ปัญหาของไอ้น้องคนนี้นะครับน้องชื่อหยัง
นุ่ม
นุ่ม เดี๋ยวผมจะดูว่านะครับในบรรดาชุดของพวกผมทีมงานของพวกผมจะสามารถแก้ปัญหาให้น้องหนุ่มได้หรือเปล่าโอเคนะครับ ทำการรับงานหนึ่งขั้น
TKD Enduro Thailand.